สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มาดูตู้เก็บของนะคะ อันนี้จะเป็นตู้เก็บของญี่ปุ่นนะคะ ก็ข้างในนะคะ อันนี้ อันนี้จะเก็บขยะ จริงๆมันเก็บของก็ได้ แต่ว่าเราจะซื้อเพิ่มเก็บขยะนะคะ ตัวนี้
こちらはやっぱり専用の物置になってるんで、特に気温とかないんですよ。はい。
แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้พอดีลดราคานะคะ เราจะเอาอันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ข้างในจะเป็นมิยูเปิดให้ดูหน่อยค่ะ นี่นะคะ มันลดราคา เพราะตอนแรกเรามาดูมันราคานี้นะคะ แต่ถ้าเราจะเอาตู้ไอตัวที่โชว์มันจะลดไม่ถึงไม่ถึงแสนนะคะ นี่ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเก็บพวกอุปกรณ์ทำสวนค่ะ นี่มีที่ล็อก มีกุญแจด้วยนะคะ นี่ก็โชคดีที่เราได้ราคาแบบว่าลดนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเอาตัวโชว์ไม่เอาตัวใหม่เนาะ ถ้าเราเอาตัวใหม่ตรงราคานี้นะคะ อันนี้ก็แสนกว่าเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เราก็จะไปเก็บอย่างเงี้ยค่ะ เก็บจักรยาน เก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกของนะคะ เพราะว่าในบ้านเรามันเต็มเนาะ มิจังไม่เล่นหรอก เนี่ยค่ะ แล้วก็เขามีให้เลือกนะคะ มีแคตตาล็อกด้วย อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็สวย แต่อันนี้ไม่ลดราคา แล้วก็จะมีแบบเนี้ยค่ะ ที่เก็บขยะ พวกขวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ราคา สี่พันกว่า เปิดไม่ได้ อันนี้ค่ะ ไว้พวกเก็บของนะคะ เพราะว่าลมมันแรงนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนาะ เราต้องมีที่เก็บขวดนะคะ อันนี้ด้วย อันนี้เล็กๆน่ารัก นี่ก็เก็บอะไรไม่ได้ ลำบาก เล็กไปนะ ไม่มีประโยชน์
ゴミいっこしか入んない。
<laughs> แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะตู้แบบนี้นะคะ
ゴミいっ
แบบนี้ด้วย
ゴミにこぐらいは入る。
เนี่ยค่ะ ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีสะดวกสบายให้เราซื้อที่เก็บนะคะ แบบแข็งแรงเนาะ ถ้ามันเราสร้างเองมันไม่แข็งแรง แผ่นดินไหว ลมพายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีอิฐบล็อกนะคะ สำหรับไปตกตกแต่งสวนนะคะ จริงๆอยากได้แบบนี้ค่ะ
ガセガセ。
แต่ต้องค่อยๆทำนะคะ ทีเดียวไม่ได้ เพราะมันต้องใช้เงินเยอะ อันนี้ก้อนหนึ่งก็สองร้อยกว่าเยนนะคะ สองร้อยสิบเจ็ดเยน ก็อันนี้ แต่ว่าคิดว่าจะทำทางเดินสวน จะซื้อแบบนี้ค่ะ แผ่นหนึ่งสองร้อยกว่า แล้วก็จะมีหินนะคะ มีหินตกแต่งสวนนะคะ หินก็มีหลายอย่างนะคะ จะมีหินที่ อ่า ตกแต่งสวนนะคะ แล้วก็มีหินแบบ อ่า มีแบบนี้นะคะ แบบนี้ นี่สวยดีนะคะ เนี่ย เอาไปวางอย่างเดียวเลย แผ่นหนึ่งสองพันกว่า ก็หกร้อยเนาะ แล้วก็จะมีแบบนี้ หนักมากเลยบอกว่าอันเนี้ย หนักหนัก พี่จ้าง มีจ้าง เด้นี่หินที่เคยซื้อไปเมื่อก่อน แล้วก็จะมีไม้กวาดค่ะ ไม้กวาด นะคะ ไม้กวาด ไม้กวาด โอ้ อยากจะเป็นแม่มดนะคะ เหมือนไม้กวาดแม่มดเลย เออ ได้ นะคะ อ่า อันนี้ดีค่ะ เราเอาไปวางแล้วเราก็เดิน เดินมันไม่ลื่นแล้วก็ไม่เปียกด้วย นะคะ มีแผ่นเล็กด้วยนะ ถ้าใครไม่อยากได้แผ่นใหญ่อะแผ่นเล็ก มีเก้าอี้พลาสติก มีที่กั้นมีรั้วนะคะ เออ จริงๆอยากได้รั้วแบบนี้ ทำให้มันสวย แต่ต้องค่อยๆเอาทีละอย่างเนาะ วันนี้ก็มาดูตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีละนิด ทีละหน่อย นี่มีอย่างงี้ด้วย สวยน่ารัก นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อต้นกล้วย พอดีเห็นต้นกล้วยกับต้นกาแฟนะคะ กำลังหาดอกไม้นะคะ อุ้ยน่ารักมากเลยอันเนี้ย สีแดง สีม่วงสีแดง เก้าร้อยกว่า มีดอกไม้ญี่ปุ่นน่ารักน่ารัก เมื่อกี้ก็ซื้อกะละมังนะคะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังไปสั่งตู้ที่เก็บของอยู่นะคะ ได้ต้นกล้วยมาหนึ่งต้น เป็นกล้วยไข่นะคะ กล้วยเล็กๆ แล้วก็ได้ดอกกระดุมมานะคะ จะเอ